ทำบุญมาเราก็ได้สลักนะครับ สลักชื่อช่องนะครับ ผมในแผ่นทองเพื่อที่จะให้คนมากราบมาไหว้อยู่ที่องค์พระนะครับ
ไป ที่ประเทศภูฏานประเทศภูฏาน
เราก็ได้ เอาไปไว้ที่องค์พระนะครับ
มีสะพานโบราณเก่าแก่
ผม สุดยอดเลยนะครับผม
สะพานนั้นทำด้วยไม้ สะพานนั้นทำด้วยไม้ ในสะพานในแต่ละที่แต่ละที่นั้น เขาทำข้ามแม่น้ำขนาดประมาณ10 เมตร แล้วสะพานแต่ละที่ทำไว้นั้นโดยส่วนใหญ่ไม่มีเสากลางจะมีเสาว่าง ตรงข้างๆเท่านั้น คนที่สร้างสะพานนั้นเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่สร้างทำไปเรื่อยมีหมู่มีเพื่อนก็ทำไปเรื่อยเขาบอกว่าสะพานที่เก่าแก่โบราณเขาพาเที่ยวดูเนี่ยมีประมาณ10 กว่าที่ มีประมาณ10 กว่าที่ ต่อมาในภายหลังบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นเขาแต่งตั้งให้คนนั้นเป็น รัฐบุรุษในประเทศจีนก็มีในบ้านในเมืองของเราก็มีสิ่งที่เรามาสร้างมาทำไว้นี้เป็นมงคลใครมานั่งใครมากราบใครมาไหว้ใครมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตรงนี้ก็จะได้มีอานิสงส์บุญเรียกว่าถวายวิหารทานเป็นบารมียิ่งใหญ่ ขึ้นไป เอาหิ้วไปเลยไม่ต้องกลัวถังหมดเด้อ มันเป็นถังวิเศษไม่หมดดอก
นั่ง
เวลายกปูนให้หน่อยเด้อ ปูน มาเลย
พวกโยมเป็นวัดพี่วัดน้องกันวัดป่าพุทธธรรมโนนสมบูรณ์ก็บุกโทกมันเป็นวัดพี่วัดน้องในช่วงมาสร้างมาทำก็สลับกันนู่นกันเบิ่งสลับกันนี่กันเบิ่งได้ความไปอยู่นู่นก็ตก10 กว่าวันแล้ว วัดนี้พอมีจังหวะ อาจารย์มหา อยากได้ หลวงปู่ใหญ่อยากได้นี่ก็เลยคุยกันก็เลยถามดูความเป็นมาเป็นไปก็เลยบอกว่าเดี๋ยวที่ช่วยจัดการถวายไว้ในวัดก็เลย
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณทั้ง
บอกนี่ส่วนพี่น้องที่ร่วมบุญปัจจัยกันมา
1,200 ท่านด้วยนะครับนะครับผมขอบพระคุณครับ
คนละนู่นละนี่ก็เป็น ค่าปูนบ้างวันนี้ก็ซื้อ
ขอบพระคุณครับพี่ user ภาษาอังกฤษครับอนุโมทนาสาธุบุญครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เฉพาะเล็กก็ ฝาอุปกรณ์ประมาณ 2,000 2,300 ไง
นะครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
ค่าน้ำมันบ้างเล็กน้อยค่านุ่นค่านี่ แล้วก็เดี๋ยวก็รองานต่อไปส่วนของการซื้อสีประดับตกแต่งหรือว่าอะไรที่ปาทะเล็กๆน้อยๆบางวันก็ให้เขาทำอาหาร มาเสริม วันนี้ก็เอาอาหาร
ขอบคุณครับสาธุบุญด้วยกันครับ
ให้เขามาเสริมประมาณ1,100งานก่องานสั่งหรืองานกระทุกกระจิกเหมือนกับงานพ่อบ้านแม่เรียนนี่แหละโยม งานพ่อบ้านแม่เรียนนี่คนเป็นแม่บ้านนี่ไม่รู้ บางทีก็
เอากระดาษยัด
เดี๋ยวก็น้ำพริกน้ำปลาเดี๋ยวก็อันนู้นอันนี้เขาทุกแกงกับบ้านแกงแซ่บสบู่ยาสีฟัน